สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับបាទជំរាបសួរវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹង Channel เรียนภาษาខ្មែរបាទครับวันนี้เรามีคำศัพท์นี้นะครับมานำเสนอนะครับបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានពាក្យនេះបាទមកចែករំលែកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបាទប្រសិនបើបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍រៀនភាសាខ្មែរបាទមានអ្វីមានចម្ងល់ឬក៏មានបញ្ហាអ្វីអាច comment បាទសាកសួរក្រោមវីដេអូនេះបានបាទครับผู้ที่พี่น้องที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาเขมรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับก็คำศัพท์วันนี้นะครับเกี่ยวกับอันนี้ฮะออกเสียงว่าเลิกเลงตุมาเลิกเลงตุภาษาไทยก็อภัยโทษนะครับอันนี้เลิกเลงตุออกเสียงว่าเลิกเลงตุ ตุนี่ก็ออกเสียงว่าตุไม่ใช่โตดหรือโทษนะตุไม่ใช่โตเหมือนกันนะฮะตุเลิกเลงตุบาก็อภัยโทษอีกอันหนึ่งก็บรรทุบรรทอยตุบรรทุบรรทอยบรรทุบรรทอยนี่แปลว่าลดนะครับลดโทษนะฮะบรรทุบรรทอยตุนี่ก็ออกเสียงว่าตุสมตุหรือก็โสมตุแปลว่าขอโทษนะฮะเขียนแบบนี้ฮะโสมตุบาโสมตุอันนี้ก็แปลว่าขอโทษอันนี้ก็อภัยโทษอันนี้ลดโทษนะฮะออกเสียงว่าเลิกเลงตุบาเลิกเลงตุอันนี้ออกเสียงว่าบรรทุบรรทอยฮะบรรทุบรรทอยตุบาแปลว่าลดโทษโอเคลองมาดูคำศัพท์นี้นะครับที่เราเรียนไปนี้ฮะว่าเขาเขียนในข่าวนี้เขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับโอเคมาดูกันเลยนะครับข่าวแรกนะครับพาดหัวข่าวว่านี่นะอันนี้เอามาจาก voanews.com ฮะที่เป็นภาษาเขมรนะครับเขาพาดหัวข่าวว่าโลกทรัมป์បានលើកលែងอันนี้លើកលែងเมื่อกี้លើកលែងនិងបន្ធូរបន្ថយទោសតិចជាងប្រធានាធិបតីមុនមុនបាទតិចជាងប្រធានាធិបតីមុនមុនไม่เคยเห็นนะលើកលែងទោសនេះលើកលែងទោសលោកត្រាំបាទបានលើកលែងទោសបានលើកលែងនិងបន្ធូរបន្ថយទោសតិចជាងប្រធានាធិបតីមុនមុនก็แปลว่านะฮะท่านประธานาธิบดีทรัมป์ฮะได้อภัยโทษหรือก็ให้อภัยโทษและลดโทษน้อยกว่าแต่เจียงนี่น้อยกว่าประธานาธิบดีอเมริกันคนก่อนๆหรือก็ประธานาธิบดีอเมริกันทุกคนก็ได้ฮะ តិចជាង นี่น้อยกว่าฮะประธานาธิบดีមុនមុន หรือก็สามารถแปลได้ว่าประธานาธิบดีคนก่อนๆนะครับ โอเค อันนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับ Radio Free International ที่เป็นภาษาเขมรเหมือนกันเขาพาดหัวข่าวว่าទណ្ឌិតបាទជាង270នាក់ត្រូវបានស្នើសុំបន្ធូរបន្ថយនិងលើកលែងទោស อันนี้บรรทุบรรทอยទោសก็ได้ฮะเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนนี้ฮะบรรทุบรรทอยទោសแต่ว่าเวลาเขียนติดกันก็ เขียนโทษนี่เป็นอันเดียว ก็หมายความว่า บรรทุบรรทอยទោស และលើកលែងទោសนะครับ ទណ្ឌិតนี่แปลว่าอะไรฮะទណ្ឌិតนี่ออกเสียงว่าទណ្ឌិតแปลว่านักโทษนะครับទណ្ឌិតนี่ก็คือผู้ที่ ได้ศาลถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดอันนี้ก็เรียกว่าទណ្ឌិត ผู้ที่ถูกศาลตัดสินแล้วเรียกว่าទណ្ឌិតตัดสินว่ามีความผิดนะครับ ตัดสินว่ามีความผิดจริงๆเรียกว่าទណ្ឌិត ผู้ที่มีนักโทษก็ได้ฮะนักโทษหรือก็ผู้มีความผิดนะฮะ กว่า270คนฮะជាង270នាក់กว่า270คน ត្រូវបានស្នើសុំถูก เสนอขอนะฮะ ได้รับการเสนอคอก็ได้ฮะเสนอสมฮะ เสนอคอให้อะไรฮะให้ลดโทษฮะบรรทุบรรทอยนี่ลดโทษ และ เลิกแรงโทษนะและ อภัยโทษ นะครับ ถัดไปอันนี้ก็ลองแปลดูฮะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ តើការបន្ធូរបន្ថយទោសនិងលើកលែងទោសត្រូវធ្វើនៅពេលណានិងមានលក្ខខណ្ឌអ្វីខ្លះបាទនេះเอามาจากหนังสือพิมพ์นะครับ postkhmer.com โอเคอ่านให้อีกรอบหนึ่งฮะតើការបន្ធូរបន្ថយទោសនិងលើកលែងទោសត្រូវធ្វើ នៅពេលណានិងមានលក្ខខណ្ឌអ្វីខ្លះโอเคสามารถ แปลดูได้นะครับ โอเควันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมฝากกด ไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ